นี่ก็ อีกต้นนะครับ ก้านแดงชุมพร จะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ผมตัดยอดไปทิ้งนะ ตัดยอด แล้วก็ เริ่มเสียบข้างนะฮะเสียบข้างเอา สายพันธุ์ดีๆเข้านะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าปล่อยไป มันก็โอเคนะแต่ว่ามันจะ ช้าหน่อย พอจะได้ผลผลิตเพราะว่าตอนนี้เขาปลดล็อกแล้วนะ ปลดล็อกแล้ว ยอดสวยมากเลย เพราะช่วงนี้ฝนตก ก็ ไม่รู้ราคามันจะผันผวนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีโรงงานเปิดแล้วก็ สามารถเป็นพืช เศรษฐกิจได้นะ เป็นรายได้เสริมของเกษตรกรนะ ช่วงนี้กำลังมาแรงมากเลยนะ ผมว่า สวยนะต้นนี้สวย ดูใบ ก้านแดงนะ ก้านแดงชุมพรนะ อันนี้ โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ โอเค ยังไงขอ แค่นี้ก่อนนะครับผม